สวัสดีครับอยู่กับผมครับรถดำสุรินทร์ดัมซิ่งดินด่วนนะครับ อยู่กับ Mark Six ครับ มาดูการทำงานของ Mark Six ตัวนี้ กันหน่อยครับ SK 200ครับ เครื่องยนต์6สูบ ครับตัวนี้6สูบ รหัส 6D34TE1 ครับมิตซูบิชิ145แรงม้าครับ ปุ้งกี่นี่ไม่ถึงคิวนะครับ 0.8 0.8 นะครับไม่ถึงคิว 6D34TE1 ครับมิตซูบิชินะครับ145แรงม้าที่ 2,000 รอบ ตัวนี้นี่ถ้า ผ่อนเครื่องไว้ประมาณ 1 นาทีเครื่องจะดับเองนะครับมี timer เหมือน save น้ำมันไว้ครับ ถ้า run เครื่องทิ้งไว้ประมาณสัก1 นาทีนี่คือเครื่องจะดับโดยอัตโนมัติ ขุดลึกได้ประมาณ6 เมตรกว่าๆครับล้วงสุดบูมนี่ประมาณ6 เมตรกว่า เต็มแล้วครับ ไป มาเสียเล็บเสียเล็บ เครื่องยนต์6สูบนะครับตัวนี้ ใส่ประมาณ7ตัก เหมือนเร่งไม่สุดครับ เวลาเจาะดินนี่จะรู้สึกจะมีอาการโหลด นิดหน่อยครับ2ใส่ไปแล้ว2ตักครับ3 4 5งานขึ้นถนนนะครับของ ใส่5ตักเอง ทีมงานอมรวัฒน์ เสียเลิฟวิ่งไปทางนั้นแหละ ตามมาด้วย CX ครับ โอ้เสียเลิฟ ดะจนาบ จัดไปเลยคันนี้สัก8ตัก คันนี้แรง ลงไปประมาณ50เซนก็เจอดินเปียกแล้วครับ อันนี้เป็นคูสระ นี่ครับ รถก็ แอร์เสียครับ ไปได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเครื่องจะดับเองครับ รอฟัง เอ้า เจอทางหนืดหรือเปล่ารถแจ๊ก อ้าวยังไม่ดับเมื่อกี้ตอนผมมาทำไมมันดับ นี่ ปลาลงมาแล้ว เดี๋ยวก็คงจะดับครับ ประมาณ2 นาทีมั้งดับ รถวิ่งกัน4 คันครับ นั่น ดับแล้ว มี timer ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ล่ำลาเพื่อนๆครับ บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับผม